มารีวิวใหม่เลย สวัสดีครับผมก็วันนี้ผม จะมา รีวิว ทางไอดีลุงเริงนะครับผม จะไม่รีวิวทางไอดีลุงเริงนะครับ ก็ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ทางโปรไฟล์ นี่โปรไฟล์นะครับ อันนี้โปรไฟล์ แป๊บนึงขอ อันนี้ทางโปรไฟล์นะครับผม นี่ทางโปรไฟล์ อันนี้คือโปรไฟล์นะครับ อันนี้คือโปรไฟล์ของ ลุงเริงนะครับ นี่โปรไฟล์ไลท์เวล74ไลท์3,000เอ้ยไลท์8,808นะครับ แต้มก็3,600นะครับ ก็สัญลักษณ์ heroic ก็15นะครับผม 15 rank Grand ประมาณ3ซีซั่น ก็มาดูชุดเลยนะครับ ชุดมีวันภูมิพันแมน มีผมขาวนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็อีโว เนี่ย อันนี้ผมขาวนะครับ ผมขาว อีโอ อีโอ เนี่ย อีโว นี่ของพวกอีโว ไม่รู้อีโวอะไรแล้ว จำไม่ได้ แล้วก็นี่คือของขั้นนะครับ นี่หัวแมลงสาบนะครับ นี่คือวันพันแมน ก็คือเจนอตนะครับผม นี่ก็เป็นสปอนเซอร์ของอะไรนะ เดอะแรปเปอร์ปะ เออ ใช่ใช่ใช่ เดอะแรปเปอร์ ผมไม่แน่ใจ ผมอ่านไม่ออกอ่ะ ผมไม่เก่งอังกฤษขอไปด้วย แล้วก็หน้ากาก มีเท่านั้นแหละครับ หัว หน้ากากก็คือ เนี่ยครับ <coughs> หน้ากากไม่มีหน้ากากไฟนะครับ ไม่มี มีแต่ของ อีโว นะครับ เนี่ยพวกนี้ครับ เนี่ยครับ อีโว พวกนี้แบบ มีธง มีอะไรเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ แล้วของ อีโว นะครับ อีโว อันนี้ก็แรงเหมือนกัน เนี่ย ชุดอะไรวะ <coughs> ชุดไอ้โจรสลัด อันนี้ก็ไม่รู้ว่า อันนี้ก็เมื่อก่อนนะ ใครทันก็ดีเลย อันเนี้ย แล้วก็กระต่ายดำ เมื่อกี้ไงที่ผมใส่ตอนหน้าล็อบบี้นะครับ กระต่ายดำนะครับ อันนี้พวกเลๆแบบเนี้ยเนี่ยในพวกแบบสมัยก่อนนะครับดีเลยนะคนมีตอนเนี้ยดีเลย นี่ครับ นี่ด้วยนี่ด้วยไอ้พวกแบบซอมบี้มีถ้ามีก็คือดีนะอันนี้ด้วย อันนี้สมัยก่อนแล้วนะแรงแดงหรือเปล่าวะใช่ปะ เนี่ยน่าจะแรงแดงมั้งไม่แน่ใจวะจำไม่ได้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ ไม่ใช่แบบ อันนี้เป็นหัวเฉย คาบุกินะครับคาบุกิคาบุกิ ฟักทอง คาทันคือตึงอ่ะฟักทองเนี่ยเอาดิ ซีซั่น1ครับนี่ทีเด็ดเลยซีซั่น1ส่วนใบหน้านะครับประมาณ51นะครับผม ก็มีไฟ มีนี้นี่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  นี่อันนี้นี่เลื่อนลงมาเลยครับ นี่ตอนนี้แหละครับ ก็ทางเสื้อเด็ดที่เด็ดเลยก็คือเสื้อแรงนะครับผม เงียบเสื้อแรงซีซั่น4ซีซั่น2นะครับนี่ซีซั่น2นี่ซีซั่น4ก็ผมไม่มีครับก็ดีอยู่นะมีเสื้อแรงแบบนี้มีดีอยู่ดีอยู่ ก็เสื้อนี้นะครับ มันเป็นเซตของอันนี้ครับ ก็มีเยอะอยู่นี่อันนี้คือสายฟ้าอันนี้คือดีถ้าใครมี อันนี้คือทันถ้าใครทันคือดีเลยเนี่ย ชุดซีซั่น มันก็มีเยอะอยู่ครับมีเยอะอยู่เสร็จอะ ย้อนพันแม่นะฮะ เซตามะ มันเยอะนะครับผมบอกเลยมันเยอะมากเยอะจริงเซตอะ เนี่ยโซลงโซแรงสมัยก่อนเนี่ยที่เขาใส่นะเนี่ยนะ ใครทันคือตึงเลยจริงๆนี่เอซุส แต่ไม่มีไอ้เรดไลท์ครับไม่มีเสียใจอยู่เหมือนกัน แอบเสียใจอยู่นะ ไม่มีเรดไลท์ครับเรดไลท์ไม่มี เกงนอน มีนะครับ ใครเจอนั่นตั้งไหนรีวิวให้ดู ก็จัดมินปะ ใช่ปะวะ เนี่ยชุดเนี้ยครับ มีเยอะนะครับมีเยอะอยู่มีเยอะอยู่ ของผู้ชาย จะเอาของผู้หญิงได้ปะ มันเยอะอ่ะมันเยอะมากเลยเนี่ยอันนี้คืออะไรวะ ยากุซ่ากางเกงยากุซ่านะครับครบเซตเลยแต่ผู้หญิงน่าจะไม่ครบมั้งไม่แน่ใจอ่ะ ครับ อันนี้เสียดายอย่างหนึ่งก็คือไม่ครบยังขาดเสื้อ นี่ขาดเสื้อนะครับ ก็ไม่มีเลดไลท์นะครับเหมือนเดิมกางเกงอันนี้เอ้ยรองเท้าก็มันเหมือนตามทั่วไปเนาะ รองเท้า นะครับ เหมือนทั่วไปเนาะ ก็คอลเลกชัน S1 เลยทีเด็ดตอนนี้ นี่ครับ พวกของ กองศพใช่ปะเออใช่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 กองศพ มีอันนี้ด้วยเหรอ นี่เลจัดเลยนะเนี่ยไอ้พวกอันเนี้ยเลจัดเลย เอ้ย อันนี้ถ้ามันเป็นของอันนั้นหรือเปล่าของผ้าไอ้เสื้อคลุมของชายหาดใช่ปะถ้า ลงเรืองได้นะแบบตึงอ่ะตึงเลยอ่ะเนี่ยน่าจะกลับมาขายนะ นี่คือร่ม ก็นี่โย สวยอยู่ร่มอ่ะ แต่ขาดของชีบะไป ทำตอนนี้ครับ <coughs> อันนี้คือยานนะครับยานพาหนะที่เราแบบ <coughs> จากตอนแรกเราขี่สเก็ตบอร์ดใช่ปะถ้าเรามีอันนี้ก็คือเราสบายกว่าสเก็ตบอร์ดอะเข้าใจปะมันไม่สบายหรอกแต่มันวิเศษกว่า นั่นแหละ นี่ครับมี 3-4 อัน นี่คือสเก็ตบอร์ด เยอะอยู่นะ นี่เพลง ท่าทางนะครับท่าทางมีอันนี้ เอาปืน7เอาหนึ่งสองสาม สี่สี่กระบอกครับตอนนี้ เยอะอยู่นะท่าเยอะอยู่นะ ไปทำคลิปได้เลยนะถ้าจริงๆผมรีวิวช้าๆเลยนะ เนี่ยครับ ท่าเยอะมาก92ท่าคิดดูดิ มีท่าตำนานด้วยนะ ไหนวะแบบ ตำนานที่ทุกคนว่ากันนะ ที่เขาแบบเห็นแล้วแบบเอ้ยมีท่านี้แล้วเหรอนี่ท่าซอมบี้ ท่าวิดพื้น ท่าไก่ท่าไก่มีด้วย ลงเริงตึงจัดแล้วก็ท่าเปิดตัว มีหนึ่ง สอง <coughs> ท่าเปิดตัวสองนะครับ สาม สี่ ห้า หก หกนะครับ ส่วนตัวผมชอบท่าไหนหรือปะชอบท่านี้สุดอะนะครับ ดูดิ ปึ๊บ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  ปึ๊บวิ่งทะลุเข้าน้ำปึ๊บปุ้ม ไฟกับน้ำรวมกัน แล้วก็แปลงร่างนะครับ ถ้าแปลงร่าง นี่ดีที่สุดเลย นี่ไง สวย นี่ก็มีอยู่นะ ถ้าวิ่งไม่เลย ถ้าวิ่งไม่มี ถ้าพิเศษคือพันยานะครับ พันยา มีเด็กสงสัยเว้ย ว่าท่าพันยาเนี้ยมาจากไหนพี่ บางคนแม่งพันแบบ พันรอบรอบรอบมือใช่ไหม อันนี้มันมีท่าพิเศษของมันก็คือ มันเกี่ยวกับชุดที่ผมให้ใส่อยู่ก่อนหน้าเนี้ย แล้วก็อันนี้ข้าม นี่กระโดด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ชุดเนี่ยครับ เดี๋ยวผมไปดู โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่อยู่ นะครับ เลื่อนแบบดูให้ทันกันนะ กอกันได้นะ กอกันได้ ผมไม่บอกนะ ID ลุงเริงสตรีมเมอร์คนไหนไม่บอกนะ เดี๋ยวไปหากันนะ ไม่ ผมมาเก็บไว้ความลับดีกว่า นี่รถนะครับ เฮ้ย มีคันนี้ด้วย ดีแล้วถือว่ามีคันเดียวอยู่ นะครับ นี่คันนี้ คันนี้ มีทรงเซ้งด้วยดูดิ มีทรงอันนี้ด้วย สวยอยู่ เวนอมก็มี ดีอยู่ นะครับ สวย รถมีตอนนี้ นะครับ ส่วนคันนี้เห็นเขาว่าหายากหรือเปล่า ไม่รู้ผมไม่แน่ใจหายากหรือเปล่านะ มันน่ารักดี ตอนนี้นะครับ ก็นี่ ปุ๊บ ของ มันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ที่เด็ดสุดก็คือ
Oh man. Oh man.
ที่เด็ดสุดก็คือ
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ที่เด็ดสุดก็คือปืน
I'm starving.
สกินปืนครับ มาดูกัน ดูของนะ ผมดูกดโปรไฟล์นะ ปุ๊บ สกินปืน 12 กระบอก นี่ถ้าอัพทุกกระบอกผมว่ามีติดหมื่นอะเอาดิ ถ้าลุงเริง อัพหมดนะบอกเลยว่าแบบติดหมื่นอะมีติดหมื่นอะเอาจริงๆ12กระบอกอะรวมถึงดาบด้วย13คิดดูดิบางคนแม่งไอดีคือผมนั่นแหละ <coughs> เดี๋ยวผมรู้ว่าผมของน้อยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยนะครับในปืน7นะครับ เนี่ยในปืน7มีอันนี้ นะครับ นี่ครับ มีวันพันแมนด้วยเนี่ย ปืน AK ครบหมด เอคง AK ครบหมด นี่ครับ สกานะครับเวล7สกาชมพูก็มีนะ นี่ครับ นี่คือเวล4ปืน7เออปืน7นั่นแหละ นี่คืออันนี้ผมเมื่อก่อนผมใช้อันนี้นะลั่น2มันดีมากมันยิงแบบแต่มันไม่บวก damage อะเดแต่อันนี้มันดีกว่า เมื่อก่อนผมใช้นู่นนะแต่อันนี้มันดีกว่าเพราะมันบวก damage ด้วยแต่มันไม่ยิงไม่เร็ว มันไม่เพิ่ม อัตรานะครับมันเป็น status ของ อันนี้ไม่ก็คือ damage 2แล้วก็ระยะนะครับ เนี่ยครับ ไอ AK8 ถ้า AK8 มีปืนนะ มี ปืน7นะหรือว่าแบบ EVO ของสีแดงอ่ะดีเลย เนี่ยครับอันนี้ก็คือตึงอยู่นะ เนี่ย เปิดทับเปิดตัวตูม มันใช้อันนี้แหละตอนเนี้ย แต่ตอนนี้มันอันนี้ยังไม่อัพเลย นี่ก็เวล3นะครับ มันก็ยังไม่ครบอ่ะแต่อัพหมดก็มีติดหมื่นอ่ะผมบอกเลยเนี่ย AUG ไม่รู้ผมอ่านไม่ออกอ่ะ นี่แหละ ไม่ใช่อันนี้ดีกว่ามั้ง เนี่ยแม่นยำ2แล้วก็ damage 1นะได้นี้อ่ะ แล้วก็อันนี้ <coughs> แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ ควรอัพไปนะ เดี๋ยวรอให้มันเต็มก่อน ถาวรเนี่ยอันนี้SK SPD อันนี้ก็คือดีนะแต่ว่ามันลบแม่นยำ แต่ก็บวก damage อยู่นะ อันนี้คือปืน ไออะไรวะผู้ไอเด็กนั้นบอกผมแหละวูดเพกเกอร์อะไรนั่นน่ะนั่นแหละ มันเป็นอันนี้คือเวล3อยู่เลยถ้าเวลผมชอบท่าแบบนั้นมากเลยท่าเปิดตัวไอ้ท่า ปืน7อ่ะผมชอบมากไอ้ปืนอ่ะไปผ่านไปก่อน นี่ครับ อันนี้ปืนร้อยนัด อันนี้คือ M60 อันนี้คือ ปืนอะไรไม่รู้จำไม่ได้ <coughs> นี่ครับ UMP นะครับ ผมยังไม่ได้เติมเลยนั่นน่ะไอ้ UMP ไดโนเสาร์อ่ะอันเนี้ยใน ID นี้นะ ID ลุงเริงอ่ะ ก็อันนี้นะครับ MP5 มันมี2อันอ่ะ EO อันนี้มัน damage เอ้ย ลั่น2นะแต่มันก็ดีนะ มันดี แต่มันไม่มี damage อันนี้มัน damage แล้วก็เจาะเกาะ2ไงมันยิงทีแบบโอ้โหเกาะหายแล้วก็เพิ่ม damage ไปด้วยมันก็ดีเลยอะจริงๆนี่คือ V เดก็คือ damage นี่คือ UMP มี2กระบอกปืน7อ่ะคิดดูดิเนี่ย2กระบอกอ่ะคิดดู2กระบอกอ่ะเฮีย เนี่ย เชิญมาอยู่โน้ยแป๊บนึง เนี่ยครับ2กระบอก อย่าไปสนใจนะชื่อกระบวนอย่าไปสนใจนะชื่อกระบวนอะแพงไปอย่าไปสนใจนะ เนี่ย UMP มีทั้งหมด13กระบอก ที่โหดเกินไปเปล่าอันนี้ก็คือ P90 ที่จริงผมชอบใส่อันนี้นะ เนี่ย ลั่น2แล้วก็ damage 1นะดีจัดอันนี้ละ <coughs> อันนี้มัน status damage 2ความเร็ว reload 1นะครับคือแบบใส่แป๊บเดียวแล้วก็ยิงอ่ะคือตายแน่นอนแต่ว่ามันไม่ลั่นไงมันไม่ลั่น2ไงมันไม่เร็วไงแต่มันแรงมันแรงเน้นแรงอ่ะ อันนี้ทอมสัน เวล4นะครับเวล4แต่ก็มีอันนี้อยู่ที่มันเป็นไฟเป็นน้ำแข็งอ่ะเออนั่นแหละ มันก็ดีอยู่เหมือนกันนี่เจาะเกาะ2นะครับ แต่นี้ลั่น2 damage 1เนี่ยตอนสามมี8มาคิด ปืนคิดหรือเปล่าวะเขาเรียกที่ใน PB อ่ะที่ยิงอ่ะเออนั่นแหละปืนคิด2กระบอกอ่ะ อันนี้ damage 2ความเร็ว reload อันนี้ระยะ2 damage คือมันแบบ อันนี้คือมันก็ คุ้มอยู่นะดูดิมันถือได้ดูดิ อันนี้มันถือกระบอกเดียวแต่อันนี้มันถือ2ก็คือ มันเป็น ไฟกับน้ำแข็งนะครับ ดีเลยอันนี้ก็คือ ถือได้อันเดียว ระยะ2โอเค นี่ครับ ผมว่าอันนี้ดีกว่าหรือเปล่า มันความเร็วเคลื่อนที่อะ มา ปืน ซองยาว ซองส้มที่ใครแบบอยากได้กันทั่วนับทั่วหน้าเลย ถ้าใครมีก็คือตึงอ่ะแค่นั้นแหละซองส้มเนี่ยคือแบบตึงอ่ะ ถ้าใครมีก็แบบโอ้โห ยิงเร็วมากแบบโคตรโกงอ่ะแต่นี่โกงกว่า คือถ้าใครเจออันนี้เข้าไปอ่ะ มันก็ไม่แล้วแต่มันก็แล้วแต่สไตล์ของคนเราใช่ปะ มันแบบแนว damage หรือแบบลั่นสองอะไรเงี้ยใช่ปะก็นั่นแหละ อันนี้มันจะลั่นสองไง แต่อันนี้มันจะ damage ไง damage แล้วก็เจาะเกราะ คือยิงไปทีนึงแบบ โหเกราะหายอ่ะ ยิงทีนึงอ่ะ โดนทีนึงอ่ะ นั่นแหละ นี่ครับ ก็คือตึงอ่ะเนี่ย อันนี้คือเลเลยนะ กลายเป็นเลของเลแล้วนะอันเนี้ย ไม่กลับมาแล้วนะ นี่ดูสองเวล7นะครับ เวล7ไม่มีซองใส่นะ ไม่มี เสียดายอยู่อย่าง ไม่มีซองใส่ แล้วก็นี่ครับ ปึ๊บ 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 แล้วก็ รีเสิร์ช นี่คือโกงจัด มา ไป เร็วๆแล้วเรา อันนี้คือโกงเหมือนกันนะ ไม่ยำสอง ยิงโดนหัวง่ายมาก อันนี้มันมีอยู่อันหนึ่งอ่ะ ที่มันดีกว่านี้ อันนี้เจาะเกาะสอง ก็คือโดนตัวคือแบบเกาะแตกเลย นี่ครับ <coughs> นี่ทีเด็ดก็คือคาตานะอันนี้ มันต้องอัพเว้ย มันต้องอัพ คือดีจัดเลยดูคาตานะดิ ดูคาตานะที่ผมมี 19 ที่ลุงเรืองมี 19 อ่ะ ที่ดู 19 อันอ่ะ นี่ครับ นี่เคียว เคียวแล้วก็มีด แล้วก็หมัด หมัดมีเท่าเนี้ย หมัดนี้แล้วก็หมัดนี้ หมัดน้ำแข็ง อาวุธ อันนี้ระเบิดมันไม่รู้ใช้กัน นะครับ 57 อันอ่ะ ไอ้เหี้ย เลื่อนกันไม่หมดอ่ะ บอกเลย เนี่ย หมดอยู่แล้ว ไอวอล นะครับ ไอวอล ใครเลือกที่แบบชอบสวยๆ แบบนี้ก็ตามใจพวกคุณ แบบนี้ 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 นะครับ นะครับผม มีเยอะมาก เยอะจริงๆ มันมีสีเขียวนั้นไหม อันเก่าๆอ่ะ มันไม่มีอ่ะสีเขียวนั่นอ่ะ เลจัดเลยนะ มีแต่อันนี้ เฮ้ย มันไม่มีจริงหรอ ไม่มี มันเลนะนั่นอ่ะ อ๋อ นี่ครับ ก็ทั้งหมดก็ 482 นะครับ สกินปืน ก็ ถามว่า ถ้าผมเติมชุดอะไรเพิ่มมัน นั่นแหละมันก็หลายอยู่นะ <coughs> ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัพปืนนะครับถ้าผมมีว่างจริงๆนะว่างจริงๆอ่ะตอนนี้ผมยังก่อนตอนนี้ไม่ตอนนี้ยังก่อน ง่วงตัวนี้หยุดทุกอย่างก่อน นั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวเรา ค่อยมาทำคลิปอัพปืน7นะครับเดี๋ยวให้ผมมีงบให้ผมมีนั่นก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็ คิวเอซี มารีวิว รหัสเพียงเท่านี้นะครับผมก็เจอกันครับบ๊ายบายก็ ขอบคุณนะครับที่มาดูกันแล้วก็กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ผมด้วยก็กดแชร์ผมด้วยนะครับ ก็ คิวเอซี ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับก็บ๊ายบายครับเจอกันก็คนดูบ๊ายบาย